สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ลานที่ทำการแสดงของเราในค่ำคืนนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ข้างโรงเรียนนะครับ พี่น้อง อยู่ข้างโรงเรียนเอ่อโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี รัตนบุรีหรือว่า หรือว่าหน้าที่ว่าการอำเภอรัตนบุรีนะครับ สถานที่กว้างขวางมากๆครับผม <coughs> กับตอนนี้เวลาเที่ยงกว่านะครับ อยากสิบอกพี่น้องว่าร้อนมากๆร้อนอีหลีอีหลอร้อนกะด้อกะเดี้ยนะครับ มาถึงอีกคันแล้วรถลำโพง โอ้ย
เอ้า ก็อยากกินน้ำเย็นไปเพื่อผู้ใหญ่บ้านเด้
เรียกได้เกียรติแล้วแต่สนิททุเรียน
อืมแต่อันขาดก้มเดียวก็หาไว้มัน
แม่น แล้วแต่เกียรติแต่ทุเรียน
<coughs>
แสนหนึ่งเต็มรถเพราะเงิน
เนี่ยแต่แบรนด์ทุเรียน
เนี่ยครับผมอยู่ในอำเภอ มีหลายสิ่งหลายแนว ถ้ามีรถสะดวกสบาย แต่ว่าเราไม่มีรถ
ผมทำ
มันก็เลยไม่สะดวกสบายเท่าไหร่ ฮ่มไผ่ข้างทางหลังเวทีครับ
ถ้าเห็นรถไปอยู่แต่ว่ารถสิมามอไซค์สิมาแต่มาบ่มา มาจะใส่ไปซื้อน้ำให้
วินมอไซค์ วินมอไซค์บ่แม่
เอากับเว้าก็เพิ่นก็ไม่ค่ะเพิ่นติดต่อมาใส่ให้แม่ไปถามเพิ่นน่ะเพิ่นติดต่อรถให้
อืม ป๊าดบักทุเรียนคือหน่วยใหญ่แท้วะ
แม่ก็สร้างบ่อยากกินอยู่ดูว่าซั่น ฮ้อนได้ฮ้อนได้
เก้าร้อยสี่เนี่ยมันตายไงกินได้เป็น
อย่างนี้นะที่ว่าการมันก็บ่แม่น
พู้นแม่ที่ว่าการอยู่ฝั่งทางพู้น
อันนี้คืออะไรเนี่ยโรงเรียนบ่
อันนี้โรงเรียน
ปากไปปรับ
โรงเรียนนี่หยังเนี่ยมาเรียนอยู่โรงเรียน
โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี
บ่
แม่น
สนามเล่นเลยแม่นบ่นี่
แม่นครับ
ทางโรงเรียนอนุบาลสนามบุรี
เวทีอยู่ติดโรงเรียน
แม่นบ่ บ่
ที่ว่าการอยู่ข้างข้างหันหน้ามาหาทางพี้
ก็คือมาโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรีก็คือตรงเป๊ะหม้องงานเลย
แม่น
สถานที่อั่นบ่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าแน่นอนแล้วนี่คือหม้องนี้เด้อพี่น้องนี่
ข้าง
โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี
ข้างโรงเรียนหน้าที่ว่าการ
ข้างโรงเรียน
แม่น
เพิ่นรู้จักอยู่ดอกคันว่าแถวนี้คนแถวนี้เพิ่นรู้จักอยู่แล้ว นี่ ข้างปั๊มน้ำมัน
โอ้แดดแบบอย่างคักเลยตอนเที่ยง
ไปซื้อน้ำไม่ได้ครับข้ามไปฟังไหนแน่น่ะ ฟังนั่นเลยครับ
น้ำบ่อน้ำนั่นบ่
นั่นนี่
เอาคันห่มมา
เดี๋ยวไปให้ได้แก้วเลย ทีนี้รถไฟบ่ละเฮาระหว่างรอรถ
เอาเงินอยู่บ่
ไขมาให้แหน่
ไข ไขให้แน่
เงินกระเป๋าผมบ่ได้เอาเงินมาพู้นกระเป๋าอยู่พู้น
ที่ใส่ล่ะ
อยู่ข้างรถพี่กุ้ง
เอา
เอาน้ำอิหยัง
กาแฟแก้วหนึ่งหวานหน่อยๆ
คาปู
อืม
หวานน้อย โอเค
ลงรถไปว่าข้ามไป
ไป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  โทรศัพท์อาจสิแลกๆค้างๆจักหน่อยนะครับเนื่องจากอากาศร้อน คาปูชิโน่หวานน้อยแก้วหนึ่งครับ ปิดทองฝังลูกนิมิต อ๋อตั้งแต่สงกรานต์ นี่คือด้านหลังเวทีนะครับ เวทีหันหน้าไปทางพู้นนะครับพี่น้อง พี่น้องผู้สิมางานนะครับ ลางคนอาจจะบ่รู้เส้นทางหรือว่าจั่งใดพี่น้อง search เข้าเลยครับผม ที่ว่าการอำเภอรัตนบุรีหรือว่า search อ่า โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรีนะครับ พี่น้องก็สิมาฮอด หม้องงานหม้องเวทีทันทีเลยนะครับ <coughs> อึบ เอาแล้วร้อนร้อนร้อนแล้วทาง ร้อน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  เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวไปจัด ก่อนปิดคลิปครับพี่น้อง อ่า
คือสิเย็นคือสิจั่งซั้นคือสิจั่งซี้
แม่กาแฟได้แล้ว <coughs> จัดให้แหน่ก่อนปิดคลิปเร็วๆ
อิหยัง
อันว่างหันนี่ล่ะ
โอ๊ย คือได้ยิน
โอ้บ่ได้ยินจั่งใดดังบักแฮงหนึ่ง เอา
ตายแล้วอาย
ร้อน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 อยู่ว่าซั่นว่าแม่นนั่นถูกน้ำร้อนลวก เอาเร็วๆเร็วๆ
เราบ่แม่นหมาเดะที่อ้ายเราว่าเดะ ร้อนร้อนร้อนโอ้ร้อนร้อนร้อนโอ้
ฮ่าฮ่า โอ้ยมันซอฟต์เกินไปมันเบาเกินไป
บ่ย้านเขาได้ยิน
เอาไหมเอาไหม
จ้างข้อยติล่ะ
สามสองหนึ่ง
ร้อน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 โอ้ร้อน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 
อิหยัง
แม่มาบังคับให้เราเว้าคือหมาตัวนั้นแหม
พูดกันเฮ็ดเสียงหมาติ
สิบอกว่า
อ้า
บังคับเว้าให้หนูเว้าคือหมาตัวอยู่ในคลิปพะนะ
อ้า
คือก็มาอีก
ตายแล้วขึ้นเข้ามาอีกแล้ว
เอาละครับ
โอ้ร้อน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 โอ้ร้อนโอ้ร้อน
พี่น้องพี่น้องผู้เล่น Facebook โซเชียลเพิ่นก็อาจสิรู้ว่าอั่น
ติ๊กต๊อกติ๊กต็อก
เออ TikTok เพิ่นก็อาจสิเห็นคลิปอันหมาต้นสีดำดำหรือสีช็อกโกแลตนี่แหละ
สีดำดำ
เออ มันมันจ่มร้อนแบบนี้ล่ะ เอาละครับผม เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ